敬个礼，握握手，你是我。
我不是小朋友，才会逗我倒着走。
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ How to EP 4 นะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนปิดการใช้งานไอเทมที่เราสร้างนะคะ ก่อนที่จะไปสอนเราก็อยากจะขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะคะ มาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะคะให้เพื่อนๆเข้าไปในเว็บไซต์ ZEPETO Studio นะคะทำตามในคลิปเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจสามารถย้อนไปดูคลิปเก่าของเราได้นะ ขั้นตอนนี้ก็คือการล็อกอินนะคะ ของเราจะล็อกอินด้วยเฟซนะ โอเค พอเข้ามาในเว็บไซต์แล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆกดไปที่ไอเทมของฉัน รอแป๊บหนึ่งนะคะ พอขึ้นแบบนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆเลือกไอเทมที่จะปิดการใช้งานมา1ไอเทม ให้ซูมเข้าไปตรงไอเทมนะคะ แล้วพอเลื่อนออกมาทางขวาก็จะเห็นจุด3จุด ให้เพื่อนๆกดเข้าไป แล้วกดเลือกปิดการใช้งาน แล้วก็รอรีหน้าแป๊บหนึ่ง หลังจากนั้นมันก็จะขึ้นว่าเราปิดการใช้งานไอเทมแล้ว พอเข้ามาในเกมไอเทมเราก็จะถูกปิดการใช้งานนะคะ ต่อไปเราก็จะมาสอนเปิดการใช้งานไอเทมนะคะ อันดับแรกก็คือกดไปเหมือนเดิมเหมือนการปิดการใช้งานเลยค่ะ กดไปตรงจุด3จุดแล้วก็กดเปิดการใช้งาน จบคลิปค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ